สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทัวร์ร้านของเล่นใน Taipei City Mall ที่ไต้หวันกันครับ โดยเราจะต้องลงรถไฟที่ไทเป Main Station ส่วนร้านที่นี่จะมีอะไรขายกันบ้าง ตามไปดูกันครับ
เราจะไปเที่ยว ซิตี้มอลล์นะฮะ taipei citymall ก็ทางออก M2 เดี๋ยว ไปหาทางเข้าห้างกัน ครับตอนนี้เราอยู่ที่ Taipei citymall นะก็เขาว่าแถวเนี้ย เป็นแหล่งศูนย์รวมของพวก hobby ของไต้หวันแหละแต่ว่าตอนนี้เขาบอกต้องเข้าไปลึกๆฮะตอนนี้เรามาอยู่ประมาณอย่างต้นๆอยู่นะก็จะมีร้านเนี่ยครับ คีลังโกนะร้านนี้จะเป็นพวกกล่องสุ่มแล้วก็ พวก ichibankuji ก็จะเหมือนของญี่ปุ่นเลยครับก็คือราคา ถ้าเทียบกันแล้วก็ราคาเท่าญี่ปุ่นนะ ราคาก็ จริงๆก็ ถูกกว่าไทยนิดนึง ถ้าเทียบกัน นะฮะ แต่ก็พอๆกันแหละจริงๆถ้ามีของเหมือนกันจับที่ไทยก็ได้แต่อันนี้ที่ไทยคงยังไม่เห็นนะที่อยากได้อยู่คือเป็น ชุด Final Fantasy 16 นะฮะนี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแบบ จะเสี่ยงดวงดีไหม อันนี้ก็พวกของจากกล่องสุ่มเก่าๆนะที่เขาเอามาตั้งไว้น่าจะ มันยังไม่ถามเหมือนกันแต่อันนี้น่าจะขายเลย ไม่ต้องสุ่มแล้วเพราะน่าจะเป็นของที่เหลืออยู่นะครับแต่ของอิจิบัง ใหม่ๆเนี่ยก็ยังต้อง มาจับฉลากกันอยู่นี่พวกนี้ ตัวใหญ่ๆนะไวนิลตัวใหญ่ๆจาก Toy Story นะ เนี่ยตัวหมีนะลอโซนี่ 2,000 ไต้หวันนะ ก็ 2,000 กว่านิดๆนะก็มี Lilo Stitch จาก Lilo and Stitch ได้อยู่นี่ อิจิบังที่น่าจะฮิตมากๆคือดราก้อนบอลชุดเนี่ยครับชุดตอนดาวนาเมกเนี่ยที่มีฟรีเซอร์อะไรเนี่ยอันนี้ยังโล่งอยู่เลยนะ ร้านนี้ใครจะมาเหมานะนี่ โล่งทุกตัว จับ5ครั้ง 1,500 ครั้งละ300นี่ลดไปประมาณครั้งละ 10% เลยจาก330อันนี้ใครอยากได้ last one มาเหมาอันนี้น่าจะคุ้ม เพราะว่าเนี่ยเกือบจับไปเกือบหมดละเหลืออีกแค่ไม่กี่อัน น่าจะคุ้มอยู่ ใครอยากได้ last one ต้องมาแผงนี้นะฮะลองดูกัน นี่ข้างในก็เป็น ยังมีอิจิบังอีกหลายอย่างเลยที่ให้ได้จับกัน นะแล้วก็เป็นพวกกล่องสุ่ม ตอนนี้พวกของเล่นกล่องสุ่มในไต้หวันฮิตมากนะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่กล่องสุ่ม ซึ่งแบบมีหลากหลายประเภทมากเลย ในเมืองไทยก็ฮิตนะแต่ไต้หวันนี่คือแบบไปที่ไหนก็เห็นแต่กล่องสุ่มจริงๆตอนนี้ นี่กระต่ายชานม ตัว แรบบิท นะฮะ เนี่ยมีหลากหลายมากนี่ดิจิมอนนะ ตอนนี้ทุกอย่างเอามาทำกล่องสุ่มได้หมดเลยครับมันมาเป็นกระแสของสะสมในตอนนี้จริงๆ แต่ผมก็ดีนะมันก็เก็บง่ายๆถูกๆแล้วก็น่ารักด้วยไม่ได้จริงจังเกินไป คือเก็บไม่ต้องเก็บ ทั้งชุดก็ได้เก็บแบบที่เราชอบก็พออะไรแบบนี้ฮะแต่ใครเก็บทั้งชุดมันก็มีเนี่ยมีทั้งกล่องให้เหมาเลยอะนะก็สบายใจกันไป เฮ้ยนี่โทโทโร่โทโทโร่นี่1,200เฮ้ยไม่แพงนะ น่ารักดี ที่ฮิตมากๆอีกอันนึงก็คือใน Spy Family มีสินค้าทุกอย่างจริงๆ นะครับ ลองมาดูเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เรื่อยๆแล้วกันนะ ข้างบนที่ไม่ใช่กล่องสุ่มก็มีนะฮะนี่โซนิกนะเป็นซอฟบี้ อันนี้ร้านแรกที่เจอนะ นี่พวกอันนี้น่าจะเป็นอิจิบังชุดเก่าที่เขาก็ขายเลยนะหงอคง2,600ครูโด2,500ก็ ราคาไทยก็คูณไปนิดนึงแพงกว่าไทยอีกนิดนึงคูณไป ไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้ใครเป็นแฟนอะตอมก็มาซื้อตรงนี้ได้โอเค นะดูรวมๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับ อีกร้านหนึ่งครับเป็น Mr. Pink เหมือนร้านที่อยู่ต้นทางแต่ว่าร้านนี้เหมือนจะมีแบบพวกตู้แบบ showcase ด้วย นะข้างหน้าก็เป็นกาชาปองเหมือนกันก็จะมีของแบบกาชาปองเหมือนญี่ปุ่นอ่ะแล้วราคาก็ใช้ได้นะผมว่าราคาเท่าญี่ปุ่นนั่นแหละหยอดครั้งละ120 บาทอะไรอย่างเงี้ย ถูกกว่าไทย ถูกกว่าเซ็นตรงกาชาปองเซ็นเตอร์ของไทยนะครับแล้วก็ ข้างในก็มีพวกตู้ เนี่ยตู้ showcase ซื้อได้เลย ก็จริงๆราคาก็พอๆกับไทยนะราคาของฝากผมว่าราคาค่าเงินของเราไม่ต่างกันมากมูลค่าก็จะเท่าๆกันก็ ถ้าหาที่ไทยได้ก็ไม่ต้องหอบก็ได้แต่ตัวไหนหาไม่ได้เจอที่นี่ก็ซื้อได้เลยนะฮะ แต่ว่าที่นี่ที่อลังมากคือเขามีตู้กาชาปองแบบ หลากหลายอะ แล้วแต่ละตู้ไม่ซ้ำกันด้วยนะ ต้องเดินใครอยากได้อะไรมาเดินดูดีๆกันเลยตรงนี้ตู้กาชาปอง ผมว่า มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันถ้าเป็นคนเล่นนะ ก็ร้านนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่า แล้วก็นี่ทาง เดี๋ยวทางนี่มีด้านใน ฮิตสุดๆตอนนี้ก็มีพวกกล่องสุ่ม กล่องสุ่มต่างๆด้วย หลากหลายมากเยอะมากบอกว่าเหมือนเป็นกระแสจริงๆของไต้หวันนะ แต่ก็มี แคนดี้ทงแคนดี้ทอยมี บันเพสโต้อะไรอยู่ด้วย นะครับก็ นี่คือร้านกลางๆยังไม่ถึงเพราะมันมีการที่เป็นแหล่งรวมอีกนะก็เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปลึกอีกหน่อย ดาวคันวันนี้มีทุกแบบทุกสไตล์จริงๆ แต่นี่ร้านนี้ขายอีจิของเล่นใช่ไหม ข้างๆนี่เป็นจิวเวลรี่ นี่ขายได้2อย่างในร้านเดียวเลยนะเท่นะ นี่ร้านการ์ตูน เดี๋ยว ก็การ์ตูนไต้หวันส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน หนังสือไต้หวันนะครับแล้วก็จะมีพวกหนังสือญี่ปุ่นอยู่แหละนะเป็น art book ญี่ปุ่นก็มี หาซื้อได้ที่นี่ก็เหมือน ขายที่คิโนะแหละเนาะก็จะมีหลายๆอย่างแต่ร้านก็จะเล็กหน่อย แต่ก็มีอะไรครบๆทุกอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้เดินมาถึงกลางๆน่าจะ ห้อง107ประมาณบูธ เขตที่ Y13 นะ จะมีเห็นตู้กาชาปองเต็มไปหมดเลย เนี่ย ตอนนี้คนไต้หวันเล่นกาชาปองเยอะมาก ตู้มหาศาลมาก แล้วผมเดินถ่ายเรียงไปดูแล้วกันเนี่ยมหา มีแต่กาชาปองกาชาปองนี่มี ET แล้วก็อันเนี้ยผมว่านะดีไม่ดี บางตู้ที่หาญี่ปุ่นไม่ได้ไต้หวันมีนะ เพราะเนี่ยเขาแบบ ตู้กาชาปองเขาเยอะมากจริงๆเดินเข้ามาลึกๆก็จะเริ่มมีร้านเกมนะนี่เป็นร้าน PlayStation เลยนะ นี่ หน้าร้านเขาก็มีโชว์ก็น่าจะมีพวกอุปกรณ์กับเกมขายครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้เกมบ้านเราก็ เรียกว่าหาง่ายเนาะแล้วก็ซื้อดิจิตอลเอากันก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากซื้อพวกแผ่นเนี่ย อุปกรณ์อะไรเงี้ยของสวิสอาจจะมาดูที่นี่กันได้ นี่ที่กำลังแบบฮิตสุดๆตอนนี้ก็คือ Final Fantasy 16 นะฮะจะเปิดกันทุกร้านเลยแล้วก็ป้ายที่โชว์เนี่ยเยอะมาก นะ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันเป็นกาชาปองกับตู้โชว์เคสไปดูกันต่อครับ อันนี้ มีร้านที่โอตาคุนะก็จะเป็นพวก สินค้าสาวๆโมเอะนะฮะทั้งหลายทั้งแหล่ ก็น่าสนใจนะ อันนี้น่าจะเป็นร้านเฉพาะทาง เหมือน บ้านเราก็จะมีร้านเฉพาะทางแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นของพวกโคโตบุกิยะนี่แหละ แล้วก็มีแบบเป็น figure PVC อ่ะเน้น figure สาวๆ PVC ร้านนี้ใครที่เล่นอยู่ก็ลองมาดูร้านนี้ได้นะ ร้านนี้มีอะไรอีก ก็มี นะฮะก็พวกเครนเกม เป็น POP นะครับ ก็ราคาก็พอกับบ้านเราเลยพอๆกัน ร้านนี้ชื่อ Toy Ego นะก็เรียกได้ว่าเป็นร้านแรกครับที่ ใครเล่นกันพลาเนี่ยผมเพิ่งเห็นมี gunpla ขาย อันนี้เราน่าจะเข้ามากลางๆละกลางๆโซนก็จะมีเหมือนเมืองไทยอะครับถ้าให้ดูราคาก็ พอๆกันนะ ที่นี่ไม่รู้จะมีไฮเกตคาลิบันไหมแต่ก็นี่ราคาว่าราคา ถูกกว่าเมืองไทยด้วยพวก โมเดลถ้าใครหาอยู่ก็สามารถซื้อกันได้เลย แต่ถ้าไม่อะไรมากก็กลับไปซื้อเมืองไทยได้เพราะว่าของเหมือนกัน ถ้าเจอตัวที่หาไม่ได้ก็ซื้อได้ครับราคาโอเค แต่นี้ก็มีนี่พวกบันเพรสโต้ นะครับ ใครหาตัวไหนอยู่ ซื้อได้ซื้อได้ร้านนี้ซื้อได้ อย่างพวก Transformer ก็มีนี่ ของ Yolo Park นะ นะครับ ก็เหมือนเป็นร้านของเล่น รวมๆเลยแหละนี่มีเลโก้ด้วย นะฮะ Toy Ego นะก็ถ้าไต้หวันก็ลองใครหา อะไรอยู่อะแบบสไตล์เนี้ยลองมาดูเผื่อเจอของที่ถูกใจ ร้านนี้ก็ เป็นพวก อิจิบังเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกบันเพรสโต้ แต่ร้าน display หน้าร้านจะแบบจัดได้เด็ดแล้วก็สวยหน่อย นี่ก็ ใครเล่นวันพีซนารูโตะ นะลองมาดู display ที่นี่ได้ ตรงนี้เขามีซุ้ม Nintendo Switch นะให้ เรามาลองเล่นกันได้นะ เนี่ยลองเกมเลยแล้วใครชอบก็เดินไปร้านข้างๆเนี่ยซื้อกันได้เลย อันนี้เป็นเกม Splatoon 3 นะ เกมใหม่ๆก็คือมาลองกันได้เลยครับเนี่ย อันนี้เป็นร้าน PlayStation ร้านใหญ่เลย อย่างที่บอกฮะตอนนี้ Final Fantasy 16 คือเมนหลักเลยที่เขาโปรโมทกัน นะฮะอันนี้เรารีวิวลง Power Up ไปละใคร ลองเล่นดูฮะ สำหรับคนที่ชอบแฟนตาซีภาคเก่าน่าชอบภาคนี้แม้จะเปลี่ยนเป็นเกมแอคชั่นก็ตามนะ โหอันนี้อุปกรณ์ PlayStation เนี่ยเพียบเลย ใครอยากได้อุปกรณ์อะไรลองมาดูนะผมว่า มาลองเทียบราคากันได้แต่ตอนนี้ PlayStation 5 เนี่ย เมืองไทยมีหมดละซื้อที่ร้านเมืองไทยได้เลย แล้วพวกเกมบางทีเรารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนี้แบบคือซื้อโซนไทยมันก็มั่นใจกว่า มาอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับงานนี้ร้านรีไซเคิลก็เริ่มเห็นกันพากับของพวกโคโตบุกิยะละ ร้านนี้นะรีไซเคิล ข้างหน้าเป็นกาชาปองยอดฮิตนะ เราไปดูว่าเนี่ย กันดั้มคาลิบันมีไหมที่นี่ มี แต่ว่าราคาเท่าไหร่เอ่ยโอ้ ที่นี่ก็ราคาขึ้นเหมือนกัน 1,100นะฮะที่นี่ก็ยังแพงอยู่ก็แสดงว่าที่ของขาดตลาดเหมือนเมืองไทย แพงอยู่แพงอยู่ อยากจะมาหานะแต่รอรีดีกว่าบทมันก็ไม่ได้ประทับใจอะไรเท่าไหร่ด้วย นะครับวันนี้ก็กันพา จริงๆตอนนี้กันดั้มเบสเราเยอะมากใครเป็นสายเกมเก่านะ จะมีร้านเกมเก่าอยู่นะครับก็เป็นพวกเกมเรโทรทั้งหลายเลยเนี่ยแหละ นะเนี่ยเกม Boy Advance Game Boy Color พวก Game and Watch นะ นี่ตัวนี้ของแรง PC Engine GT ตัวเทพที่ใครมีก่อนสมัยก่อนนี่แบบอวดเพื่อนกันได้3บ้าน7บ้านเลยนะครับ นี่ ใครเป็นแฟนคัสเตอร์มาเนียนี่ สุดๆคือราคาไม่ถูกเลยนะ 5,000 บาทไทยนะฮะ แต่ถ้าไม่พวกนี้เขาหาไม่ได้แล้วนะถ้าใครไม่มีราคานี้มาตามเอาไปเถอะ นะนี่แล้วก็ยังมีทีวีเก่าๆพวกทีวี จอแก้วเนี่ยพวกนี้เราหาไม่ได้แล้วซึ่ง มันเหมาะกับการเล่นเกมในยุคของมันที่สุดเนี่ยที่ร้านนี้ก็มี น่าจะมีขายแหละสำหรับใครที่ตามหานะ เนี่ยตู้เกมบอยสมัยก่อนเขาก็มี แล้วก็เนี่ยเขาจัดแสงเสริงอะไรเนี่ยในร้านเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศเรโทรมาก ตอนนี้ครับก็เดินลึกเข้ามาถึงช่วงวัย 22 ถึงวัย 28 แล้วนะ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายของโซนช้อปปิ้งตรงนี้แหละฮะก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังมีอะไรต่ออีกนะแต่ส่วนใหญ่ผมว่าร้านก็ขายของคล้ายๆกันซ้ำๆกันนั่นแหละ แล้วก็เป็นของญี่ปุ่นเยอะนะของญี่ปุ่นเยอะมากๆผมไม่ค่อยเห็นของพวกเนคาพวกอะไรที่เป็น figure จากทางฝั่งอเมริกาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยเป็นอิจิบังเป็นเครนเกมเป็นกาชาปอง ที่เยอะแต่ร้านนี้ เด่นมากเรื่องอิจิบังเนี่ยต่อตัวใหญ่ๆมาขายกันจัดๆเลยเนี่ย ตัวลาสวันตัวอะไรมีหมด เดี๋ยวที่บอกครับราคามันก็ไม่ได้ถูกหรอก <laughs> ราคามันก็ต้อง ตามจริงๆก็เหมือนไทยแหละราคา ของยิ่งหายากมันก็ยิ่งแพงนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อว่า ถึงสุดถนนนี่มันมีร้านอะไรอีกบ้างแต่เอาตรงๆก็คือ ซ้ำๆกันนะแต่หมายถึงว่าเอาจริงเดินสบายนะครับเดินค่อนข้างสบายกว่าที่ฮ่องกงญี่ปุ่นนะเพราะว่าพื้นที่บริเวณเนี่ยมันกว้างเห็นไหม แล้วก็ร้านก็จะกว้างกว่าคือจริงๆแต่ร้านเดินเข้าไปเนี่ยเดินดูของเดินอะไรง่ายกว่า แต่เอาตรงๆก็คือผมว่าของที่ไปเดินเมกาพลาซ่าประเทศไทยอ่ะ หรือเดินเนี่ยล่าสุดอ่ะมิกจตุจักรอ่ะ ของแปลกกว่าของหลากหลายกว่าเยอะเลย นะแต่ก็อันนี้ก็ไม่แน่ครับของที่เราหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะก็ ต้องมาดูว่าเราเล่นอะไรเราซื้ออะไรอะนะนี่ก็อีกร้านหนึ่งที่มี gunpla นะครับทอยพา เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีกันดั้มคาลิบานไหม แน่นอนนะร้านก็เป็นอิจิบังเลย ไทก้าออกไปแล้วอ่ะไทก้าเหลือตัวหนึ่ง ไกอาหมดแล้วนะ ตัวนี้ นี่ กันพาคุงนะ แล้วก็เวอร์คาต่างๆครับ นี่ก็มีต่อโชว์ไว้ อันนี้ต่อโชว์ธรรมดานะต่อตัดเส้นไม่ได้ทำสีอะไร นี่ตระกูลแซก <laughs> ถ้าทางร้านนี้จะชอบแซกเพียบเลย ร้านนี้ก็มีนี่โมเดลของตัวจีนนะ Tekkaman Blade กับ Tekkaman Evil นะครับราคาก็โอเคอยู่ ใครไม่มีก็หาซื้อกลับไปได้นะนี่ก็มีโมเดลของคุนิโอะโฮคาวาระดีไซน์ให้โคโตบุฮิยะนะ ชินเกน ตัวนี้แปลกๆเลยอันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเหมือนกัน นะครับนี่ก็ของสำเร็จก็มีขายอะไรอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นพวก บันเพสโต้ครับผม
รวมๆแล้ว ร้านที่นี่จะขายกล่องสุ่มและกาชาปองกันเป็นหลัก แล้วก็มีพวกตู้ showcase อยู่พอสมควร ซึ่งของส่วนใหญ่ก็จะเป็นของออกใหม่จากญี่ปุ่นแทบทั้งหมดครับ ใครที่มาเที่ยวไต้หวันก็ลองมาแวะกันดูได้ ราคาก็ไม่ต่างจากไทยมากนัก อาจจะมีของที่คุณตามหาอยู่ก็ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง PowerUp Channel ของเรากันไว้ได้เลย และสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทาง วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ